นักกล้วยพาใครมาครับ
เพื่อนครับเพื่อนเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันพอเรามาอยู่หมู่บ้านเดียวกันเราก็รักกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเหมือนญาติกันเงี้ยกว่า
นี่เปล่า
ตายแทนกันได้
ปีที่แล้ว อันอย่างนี้เลยคุณดูอย่างนี้เลยฮะ
อ่าถ้าเกิดเขาจะตายนะกล้วยยอมตายแทน
ให้เขาตายก่อนฮะ แล้วเจอเนี่ยครั้งแรกไม่ได้เจอในหมู่บ้านด้วย
แน่
ไปเจอที่ร้านอาหารที่บังเอิญแล้วเกินไป
ครับ
กินร้านเดียวกัน
ไปกินร้านเดียวกัน
ครับ
อื
แกก็มางี้เลยพี่
ม
อ้าวอ้าวอ้าว
แกเล่นสเต็ปซะแล้วเดินแล้วเล่นสเต็ปซะด้วยโอ้ครับครับ
คือคือคือเริ่มตึงๆหน่อยๆไง
อ่า
ไปยืนฉี่ด้วยกันไงยืนฉี่
พี่พี่เป็นพี่คนนั้นเมาเมาแล้วถามถามคุยกับพี่กล้วย
ครับ
ถามถามทักทัก
ถามทักทายทักทาย
ทักมา
ทัก
ผมไง
มีแค่นี้อ่ะ เคยทักอ่ะ
ทักชื่อแท้
ย้อนทักชื่อทักชื่อ
เออทักว่ามีแค่นี้หันมาอุ้ยนักกล้วยทัก
ทักชื่อ กล้วยใช่ไหม กล้วยใช่ไหม
ครับ
อย่ามองมาเดี๋ยวฉกเนี่ยมันฉกนะเรา
โอ้แม่
นี่งูเห่านะงูเห่า
อย่าไปฉี่กลางวันนะ
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนกบินผ่านมันบินกลับมันนึกว่าหนอน
จ้าเพราะเขาหลาม
ก็อย่างนี้ฮะพี่เราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
อ๋อหมู่บ้านเดียวกัน
อ๋อทักกันไปทักกันมา
ชื่ออะไรชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
คุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์
ที่อะไรเนี่ย
ไปเจอเลยไหมพี่
เอาเจอเลยเจอเลย
อ่า
คุณสมศักดิ์เพื่อนนักกล้วยครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้เดินเดินเดินตีโค้งนะ
ครับอ่าเดี๋ยวรายการเดี๋ยวรายการจบแล้วพี่ไปเยี่ยมลูกน้องเนี่ยนะ
อันนี้ อะไรพี่ เออทำไมอ่ะ
ใครอะ
เข้าโรงพยาบาล
ลูกน้องใครลูกน้องผมเหรอเป็นไรเป็นไรเขาเป็นไร
ใครอะ ใครใคร
เมื่อกี้เขาเรียกผมลุงฮะ
อ๋อเหรอเรียกลุงไม่ได้ทำไมพี่
ครับ ครับ
ตบสะความเลยเหรอ
ครับ
พี่ตอบปั๊บเลยเหรอจริงเหรอพี่
โอ้โห
ครับ
พี่เมื่อกี้ไม่ใช่คนนะเป็นเสานะพี่
พี่ครับพี่ครับพี่เติมมากี่ป๋องแล้วครับผม
อะไร
น้ำมันเครื่องอะไร
มา พี่อยู่อยู่หมู่บ้านเดียวกับนักกล้วยเขา
ครับ
นะพี่นะแล้วพี่เรียกเขาว่าอะไร
ครับ เรียกนักกล้วย
เรียกนักกล้วยนะพี่นะแล้วนี่พี่นักกล้วยเรียกเขาอะไรพี่ศักดิ์
เรียกโต้
อะโต้พี่ประกอบอาชีพอะไรครับพี่ครับ
อ๋อชื่อเล่นชื่อโต้ง
ก็ทำธุรกิจส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัวครับ
บอกได้ไหมธุรกิจส่วนตัว อะไรบ้างอะพี่อุตสาหกรรมไหมพี่
ฮะ
ระดับระดับโรงงานอุตสาหกรรมไหม
ทำท่อยาวๆครับ
ทำท่อ
อ๋อทำท่อ
ระบบท่อแก๊สระบบท่อ
อ่า
ท่อแก๊ส
แก๊ส
เขาไปบ้านพี่บ่อยหรือพี่มาบ้านเขาบ่อย
อ่าทุกวันนี้เหรอ
ทุกวันนี้ทุกวันนี้
จ้ะ
ส่วนส่วนใหญ่จะไปบ้านผมครับ
เขาไปบ้านพี่นะ
ครับ
ทำไมทำไมนักกล้วยต้องไปบ้านเขาบ่อยๆเพราะอะไรฮะ
ไปบ้านเขาทำอะไรครับน้ากล้วย
ทำกับข้าวอร่อย
อ๋อ
ขอพี่สมศักดิ์นี่ทำกับข้าวอร่อย
แล้วที่สำคัญเราไม่ต้องซื้อเขาซื้อให้เรากิน
จริงหรือเปล่าเนี่ย เขาส่วนใหญ่เขามากินข้าวบ้านเรา
คือเขามาไม่ไม่ถืออะไรมาเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วให้ผมทำไงอ่ะ
หน้าตาเราเหมือนหน้าตาเราเหมือนไม่พอใจเนี่ยตอนนี้ พี่ทำเองไหมฮะหรือว่าไง ไอ้กับข้าวเนี่ย
ก็ ผมไม่ได้ทำเองครับ
เขมร
เมียเมียใช้ทำ
เมียใช้ทำเมียใช้ให้ทำเมียใช้ให้ทำเมียใช้พี่ทำเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
พี่ยอมเหรอฮะ
โอ้ย
คนอย่างพี่ผมดูลักษณะแล้ว
คืองานใหญ่ๆใช้ผมหมดไง
อ่าเช่น
งานงานเล็กๆก็ทำ
งานเล็กเขาทำงานใหญ่เช่น
ถู ถูบ้านกับงานใหญ่ ล้างจานก็งานใหญ่
อ่า
ทุกวันนี้ผมหางานเล็กๆในบ้านไม่เจอเลยอะ
งานเล็กๆคืออะไรบ้างพี่
ยังไม่เจอแล้วในบ้าน
ยังไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
พี่เลยรับหมด
ไม่มีเลยครับ
อ๋อ
จากวันนั้นที่เจอถึงวันนี้คือกี่ปีแล้วครับ
ประมาณสิบสองปี
โอ้โหเห็นบอกว่าแลกนามสกุลกันใช้แล้วเหรอฮะ
มีมีมีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
อ้าว
อ้าวผมจะรู้เหรอ เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
เอากล้วยเล่าดิ
อ๋อสงสัยสงสัยจะ
ไม่ที่สลับอะไรอะ
ตอน อ๋อตอนเพื่อนผมมั้ง
ยังไงครับ
เขาบอก
เพื่อนเขาเพื่อน
เป็นตลกแต่ไม่เห็นตลกเลยเขาเลยบอกงั้นโต้เชิญยิ้มดีกว่ามั้งครับเขาบอก
เออ อ๋อ
อ่า
อ๋อพี่ว่าเขาจะให้พี่ไปใช้นามสกุลเขาว่างั้น
ก็เลย
เพราะพี่ตลกกว่า
เนอะ
เพื่อนเพื่อนมันไม่เรียกเขาเพื่อนมันเรียกผมโต้เชิญยิ้ม
อืมนามสกุลกัน
เพราะทางนี้ตลกกว่า
ครับ
อ่า
พี่พี่มีลูกไหมพี่มีลูกไหม
มีครับ
ทำไมนึกจังเลยอะลูก ทำไมต้องนึก
กลัวกลัวถามว่ากี่คน
กี่คนเนี่ยนี่จะถามเนี่ยมีลูกกี่
เมียใช่ไหม
มีลูกกี่คนเนี่ยมีลูกกี่คน
ปัจจุบันที่อยู่ที่บ้านเนี่ยสามคน
เขามีแต่ลูกผู้หญิงกูสมศักดิ์เนี่ย
พี่ทำไว้เลยพี่มีเด็กลูกผู้หญิง เออ เออมีเออ
สามสามสามคนด้วยให้จำให้แม่นเลย
สามคนด้วยสามคนเออจำได้แม่นเลย
เลยเอาลูกชายเราไปไปยังไงครับ
ใช่ใช่อ่ะคือคือผมบวชลูกคนโตผมได้บวชละ
ครับผม
อ่า
ทีนี้เขาก็บอกว่าพี่ ผมไม่มีลูกผู้ชายเลยขอคนเล็กนี่ผมบวชเองผมเป็นเจ้าภาพจัดการเองทั้งหมด
ครับ
พี่จะเอาค่าเช่าลูกเท่าไหร่
เขาถามเหรอ
บ้า ลูกไม่ใช่เจ็ตสกี
พี่ก็ถาม
อันนี้ผมเติมเองฮะ
พี่อายุเท่าไหร่เนี่ยปีนี้
ปีนี้นะ
ฮะปีนี้เอาปีนี้เดี๋ยวผมจะถามปีหน้าทำไมล่ะ เพราะมันไม่แน่ไงเราชีวิตเรามันไม่แน่
ห้าสิบสามห้าสิบสาม
ห้ามถามมาเกิดปีอะไรเนี่ยเกิดปีอะไรสองห้าเลย
ห้าสิบห้าสาม เกิดเกิดสองห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดอ่ะโอ
ครับครับ
เด็กกว่าเราอ่ะ
้ไปเยอะนะเราเนี่ยไปเยอะนะอืม
ฮะ
ฮะ ผมชอบอ่ะผมชอบคนลักษณะนี้ ถามถามมันดีเลยไปสามสี่วิอ่ะ เคยคิดอยากจะ พาพี่สมศักดิ์ไปแสดงอะไรบ้างไหมพี่สมศักดิ์อยากแสดงไหมเป็นดาราไหมเอาไหมพี่เอาไหม
เป็นดาราเหรอก็พี่บอกว่าหล่อมันก็น่าจะพอได้เนาะ จริงๆดารามันก็อยากเป็นอยากเป็นที่พิธีกรรายการเนี้ย
เอาจะยึดรายการเขาอีก
เอาสักกระป๋องไหม
นี่แค่กระป๋องเดียวนะ
เวลานั่งสังสรรค์กันเนี่ยโต้นี่จะเป็นคนพูดมากกว่านักกล้วยถูกไหมฮะ
ใครพูดมากกว่ากันเวลานั่งกินข้าวด้วยกัน
ผมว่าไม่นะผมว่าไม่นะ
นักโต้พูดเยอะกว่า
หรือคือคือตอนเริ่มต้นนั่งเนี่ย นักกล้วยก็จะพูดมากกว่า
อ่
อ่าแต่พอห
พอพอไป
า
ลังจาก
สักครึ่งชั่วโมงเนี่ยอย่างเนี้ย
อ่า
ครึ่งชั่วโมงที่พี่
ไม่ทันผมแล้วล่ะ
เสร็จผมหมด
นี่
เจี๊ยบ
พี่ เป็นตัวจริงหรือเปล่าคะ
ขอถามแบบนี้
ได้เหรอ
ไม่
เออ
ถาม
ได้
มันถามง่ายดีว่ะ
ถาม ถามก็น่าสงสารเลย
เออไม่รู้แล้วนะผู้ชายคนนี้คือเพื่อนบ้านที่สนิทสนมเป็นเวลานับสิบปีของน้ากล้วยตัวจริงหรือสับขาหลอกครับ
โอเค
ตอบ
ตอบว่า โอ้ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน นี่พี่เขตคนเดียวครับตอบสับขาหลอกเอาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้สองสาวตอบเหมือนโก๊ะ พี่โก๊ะฮะทำไมคิดว่าจริงครับคนนี้
หนูเนี่ยมีเพื่อนแบบนี้
พูดน้อยหรือว่าอะไร
คล้ายๆแบบนี้คืออยู่กับเราแล้วเป็นแบบอยู่กับเราเป็นคิดว่าเราเป็นตลกแล้วคิดว่าจะต้องตลกตลอดเวลาพยายาม สาดมุกใส่เข้ามาแล้วก็เป็นอะไรมากไหมเนี่ย คือจะมีคือตลกเนี่ยจริงๆแล้วชีวิตจริงไม่ค่อยตลกหรอกจะไม่คุยไม่ค่อย
เขาเล่นมาเหนื่อยแล้ว
ไอ้เพื่อนได้ยิงกันนำเลย
โอ้โหเฮ้ยไอ้โก้ไม่ได้อยากจะ อะไรมากวะเนี่ย หนูเชื่อว่านักกล้วยนักกล้วยต้องมีเพื่อนแบบนี้
คุณคิดว่าจริง คุณเขตไม่เชื่อบอกสับขาหลอก
ไม่เชื่อ
เพราะ
เขาเขาคล่อง
ดูหน้าเราก่อนไหมดูดูหน้าเราก่อน
ผมผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าผมจะถูกสักข้อไหม นี่ผมใช้สัญชาตญาณล้วนๆเลยไม่มีอย่างอื่นเลย
สัญชาตญาณล้วนๆไปสองโดนสอง น้องเจี๊ยบ
ฮะ
ครั้งนี้ครั้งนี้ตอบไม่เหมือนพี่เขตแล้ว
ค่ะ
อา
สงสัยอ่ยากจะได้คิวอีก
คิดว่าเชื่อมั่นในเขตหรือเชื่อมั่นในโกะ
คือเจี๊ยบอะไม่ได้เชื่อมั่นทั้งพี่เขตและไม่ได้เชื่อมั่นทั้งพี่โกะ
โอเค
แต่คือที่ผ่านมาสองข้ออะเจี๊ยบอะจะดูการแสดงข้างหน้า
ครับ นี่
นี่นี่อาเริ่มมีการ
นี่นี่
แล้ว
วิเคราะห์
นี่
ใช่แล้ว
ถ้าไม่แน่จริงไม่น่าวีเชฟว่างั้น
ไม่ ก็ก็หนูก็ว่าเขาก็แสดงเนียนดีอะค่ะ
ใช่
ก็ถ้าเกิดเขาเขาหลอก
ใช่ เออ
พี่ก็ไปเป็นดาราได้แหละ
นี่ผ่านมาสองคนแล้ว
เป็นอะไร
ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดน้องแพรว
แพรวก็เชื่อ
คือ
เชื่อ
ตอบเหมือนพี่โก้นะข้อนี้
อันเนี้ย อันเนี้ยคือหนูไม่ได้รู้จักนักกล้วยเป็นการส่วนตัวมาก่อน
นี่นี่นี่
อ่า
แล้วก็แบบลองกระซิบถามเมื่อกี้ไงแล้ว
ลองซิถามใครถามใคร
อ๋อทั้งแถบนี่เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดหนูตามเขาแล้วเขาผิดเนี่ยหนูจะโทษเขาได้ไง
นั่นไงนั่นไง ตกลงตกลงเธอเชื่อมั่นในใครพี่พี่โก้หรือว่าพี่เขต
อันนี้ตามใครตามพี่โก้
ก็หนูเห็นพี่โก้ยังไม่โดนหนูก็เลยอ่ะงั้นหนู follow พี่โก้แล้วกัน
อ๋อทำไมไม่เชื่อพี่เขตล่ะ
คะ
ดูหน้าเขาสิ เขาพระเอกนะไอ้เขาพระเอกนะ
ถ้าเป็นเขตนะ
อ่ะ
จะไปทามันตรงไหนอีกวะ
เขต
ผมอยากผมอยากจะเป็นคนแรกของรายการพี่ที่ไม่มีที่ให้ทา
โอเคมาดูกันครับว่าคนนี้คือพี่สมศักดิ์เพื่อนข้างบ้านพี่ รักกันมากจะเป็นญาติกันอยู่แล้วจริงหรือสับขาหลอกครับ ชี้ชะตา ตอบว่า
จริงครับ
จริงหมด
โอ้ งานพี่รับเหมาวางท่อแก๊สนะนะโอ้งานใหญ่โตมโหฬารเลยเนี่ย
งานงานไอ้ไอ้ที่ข้างตรงลำลูกกาที่วิ่งไปที่แทงใหญ่ๆ
เออ
ถังเก็บน้ำมัน
เออ
เนี่ยคนนี้ออกออกแบบ
นี่นะฮะโอ้
หน้าดอนเมืองก็ใช่เขา
อ่า
อ๋อเหรอฮะออกแบบ
ออกแบบถังใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อหนูรบกวน
อยากได้อะไร
อาโต้ไปออกแบบถังน้ำหลังบ้านให้หน่อย
มันเล็กไปเขาบอกแล้วเขาทำแต่งานใหญ่ไอ้บ้าเออ
เป็นคนอารมณ์ดี
อารมณ์ดีอารมณ์
เวลามีงานหมู่บ้านก็ไป
ก็เป็นเป็นพิธีกรด้วยกันเล่นตลกด้วยกัน
นี่
นั่นแหละ
พี่สมศักดิ์ระหงนะครับเพื่อนนักกล้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
มาอีกแล้วไอ้โก้จัดไป
หมอ
คือเวลาเป็นดาราเนี่ยมันต้องเปิดฮวงจุ้ยเพื่อ
ถูกต้อง
ดูดซับ
ดูดซับดูดซับฮวงจุ้ยมันดูดซับเอาดูดซับ
แม่เข้าไปปีพิคุยชนะ
ดูดซับดูดซับเออดูดซับ เออ
ทำไมพี่เขตเขียนยังไงก็ยังดูแบบยังหล่อ
เขตอะเขตอะ
เฮ้ยเหมือนแมวอ่ะ
เออนี่นี่พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพี่โก้เออโอเค เออ